สวัสดีค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองต่อจาก อี พี ที่หนึ่งที่พี่อุ๋ยไปส่งข้าวอีพ่อนะคะ อีอีมีแผนจ้าจะพามาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่แถวที่ทำงานอีพ่อค่ะ คาเฟ่นี้นะคะ ถ้าทุกคนมาที่สนามบินอู่ตะเภาสัตหีบ ซึ่งเลี้ยวซ้ายเราจะไปที่สนามบิน แต่เราไม่เลี้ยวนะคะ เราจะเลี้ยวขวาตามวงเวียนที่มีเครื่องบินอยู่ตรงกลางเป็นเสาวรีค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ แล้วเราก็เลี้ยวขวาไปเลยจ้า เลี้ยวขวาก็จะเจอถนนลูกรังนะคะ ค่ะ แล้วก็ขับตรงไปได้สักพักค่ะ ขับไปให้สุดทางจนให้เจอทะเลเลยจ้า แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ขับเลาะไปตามแนวชายทะเล ชมวิวทะเลสวยๆ ท้องฟ้าสวยๆ ไปให้สุดทางเหมือนกันละค่ะ <laughs> ค่ะ พอสุดทางก็จะเจอถนนลูกรังเล็กๆค่ะ ขับเข้าไปตามถนนลูกรังนั้นนิดเดียวเองค่ะ ก็จะเจอคาเฟ่สีขาวๆ หลังคาสีขาวๆนี่แหละค่ะ อยู่ตรงท้ายซอย แล้วก็จะเจอทิวต้นสนแบบนี้เลยจ้า เป็นไงล่ะวันนี้ ท้องฟ้าสวย คาเฟ่สีขาวๆ วิวทะเลสวยๆ น้ำสวยๆ โอ้ยฟินเฟอร์เลยค่ะเพื่อนๆ ว่าแต่ชื่อคาเฟ่อะไรพี่อุ๋ยก็ลืมถามเขาค่ะ <laughs> มัวแต่ดูวิวบรรยากาศสวยๆเนาะ แม่พี่อุ๋ยนี่ไม่ได้ความเลย ใครอยากรู้ต้องตามมานะคะ มาค่ะมาค่ะดูภาพสวยๆของคาเฟ่บรรยากาศไปแล้ว เรามากินกาแฟกับเค้กกันค่ะ มาจ้านี่ค่ะตู้เค้กของเขา เอาอะไรดีเนาะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก เลือกอะไรดีเนาะ ปิ้งปองมาแล้วจ้า เค้กบลูเบอร์รี่ของพี่อุ๋ยค่ะ เป็นไงล่ะ ว้าว ชิมก่อนแล้วนะ กินเค้กอร่อยอร่อย ชมวิวสวยๆแบบฟินฟิน แล้วก็กาแฟอีกแก้วแก้ง่วงกระแทกตาให้หายง่วง <laughs> โอ้ยชีวิตพี่อุ๋ย <laughs> อะไรจะฟินเฟอร์แบบนี้นะคะ ใครอยากเที่ยวตามมาตามมานะจ๊ะ ว่าแต่รสชาติเค้กเป็นไงจ๊ะพี่อุ๋ย อืม มาเล่าให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
สดชื่น ว้าว เค้กบลูเบอร์รี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวจะลอง ว้าว นานได้แวบทุกคน แมวไม่อยู่หนูร่าเริง กินให้ดูก่อนนะ เขาบอกว่ามันเป็นเค้กบลูเบอร์รี่อ่ะ รสชาติมันเป็นยังไง ว้าว อืม มีความหวานของครีม มีความเปรี้ยวของบลูเบอร์รี่เนี่ย นิดนึง ความมันของถั่วที่อยู่ชั้นล่างอะค่ะ เปรี้ยวหวานมันอยู่ในรสเดียวกัน อร่อย อร่อย ดูสิ อืม กินกับกาแฟขมๆ อร่อยค่ะทุกคน
กินกาแฟกับเค้กเสร็จแล้วก็ออกมาเดินเล่นรอบคาเฟ่ค่ะ ชมวิวทิวทัศน์ เก็บบรรยากาศดีๆ พลังธรรมชาติดีๆ จริงๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมีเครื่องบินลงเห็นชัดมากเลยค่ะ แต่วันนี้พี่อุ๋ยยังไม่เห็นสักลำ เห็นมีแต่ลมแรงๆแบบนี้ละจ้า ยิ่งนั่งก็ยิ่งง่วงตาเริ่มปิด กินกาแฟแต่ง่วงค่ะ อะไรกันเนี่ยพี่อุ๋ย ว่าแต่วันนี้เรากลับก่อนเนาะ เอาไว้พี่อุ๋ยค่อยพามาเที่ยวในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ